ที่แล้วเราเรียนถึงไหนนะวะ ที่มันก่อนมันจะตัดไปอ่ะ45 นาที มันเริ่ม40อ่ะ อ่ะ วันนี้รอเจี๊ยบ วันนี้ต้องจบอนุกรมนะ จะได้ไปเร็วๆ มีเวลาทบทวน อ่ะ ใครลองทำได้ทำก่อนเลย น้ำกลัวเขาไม่เชื่อว่าอยู่ไง
อะไรอะ
ก็เลยเป่าพัดลมโชว์เลย เจี๊ยบมายังวะ
ติ๊กทำได้ไหมติ๊ก 20 x 49ถูกปะ
เท่าไหร่นะ22เหรอ
เจี๊ยบมาอย่างว่าเจี๊ยบมายังมา
ถูกไหมพี่อาร์ม
คิดใหม่
ไหม มีถูกบ้างไหมอ่ะ
มีถูกบ้าง
บอกได้ไหมอะว่าตัวไหน
ไม่ได้
โอ้
อืม
ยาก
ยากว่ะ เจอโจทย์แบบนี้หนูข้ามเลยเด้อข้ามแล้วแบบไม่กลับมาทำอีกอะ
อ๋อ อ๋อ 24 s 49ถูกไหม เมื่อกี้เหมือนบอกเลขผิด ถูกไหมพี่อาร์ม
อ่ะเริ่มเลยนะ
อือหือ
เจี๊ยบไปเจอไม่รอแล้วนะ
นับแรกก็ว่ายุ่งนะจึงจะเอาภาษาอังกฤษมาอีกอะ สรุปท่องภาษาอังกฤษผิดจ้า
จาก12เอาดูชุดแรกก่อน ชุดแรกคือ12 12 14 18 12มา12เพิ่มเท่าไหร่
ศูนย์
เพิ่ม0แล้วก็ จาก12มา14เพิ่มเท่าไหร่
เพิ่มสอง
เพิ่ม 2จาก14มา18เพิ่มเท่าไหร่
เพิ่มหก
เพิ่ม 6
เฮ้ยหกสี่
เฮ้ย4พี่ก็ เอาตามเลย แสดงว่าจาก18มาตัวนี้ต้องเพิ่มเท่าไหร่
เพิ่มหก
6
โอ้ย
บวกไปเป็นเท่าไหร่
24
อ้าว หนังสือพี่ทำผิด ก็ต้องเป็นบวกเป็น6ใช่ไหม ได้24ถูกละอันแรก ต่อมา E มา G ไม่ต้องเขียนแล้วนะ ท่องเลย A B C D E F G เดี๋ยวนะ เอาใหม่เอา E ไป G A B C D E แล้วก็ F แล้วก็ G ใช่ไหม แสดงว่าข้ามหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ข้ามหนึ่งนะ จาก G มา J G มา J A B C D E F G แล้วก็ H ใช่ไหม แล้วก็ I แล้วค่อย J ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ข้ามสอง แล้ว J ไปถึง N นะ
K L M
K L M ข้ามสาม ต่อไปต้องข้ามเท่าไหร่
C
C N แล้วก็ O P Q R สรุปต้องเป็น
S
S
นี่แววมา
ตัวสุดท้าย จาก6ไปจาก9มา16ไม่ใช่ จากดูเลข9ดูเลข9ก่อน9เราคืออะไร เลขยกกำลัง
มายุ่งผิดอะไรเนี่ย
16 25อ่ะ25เกิดจาก5 5 25ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น5กำลังสองแน่นอนใช่ไหม5 5 25 16อ่ะ16ก็4 4 16ก็ต้อง4กำลังอะไร4กำลังสองนะ9ก็3 3ก็คือ3กำลังสอง36ก็6 6ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้3 4 5 6ต้องเป็น7กำลังสอง7
7
7เท่าไหร่
49
ตรงนี้7กำลังสอง7 7ก็ต้องเป็น49โอเคนะ
ถูกแต่หนู ขั้นตอนนี้หนูคิดอีกอย่างหนึ่ง
อีเจี๊ยบ
ลืมดูว่าเป็นเลขยกกำลัง
ทำไม
ไม่ สบายใจได้ได้เสีย ถ้าบอกมันจะมีว่าสบายใจได้ได้เสียตังค์
เสียตังค์ <laughs> อ่ะ แคปไว้แล้วเจี๊ยบนะแล้วไปถามรอบๆเอา ต่อ เปลี่ยนหน้านะ
ขอถามอะไรหน่อย
อ่ะ อ่ะถามมาครับ
นอกเรื่อง <laughs> ทำไมคอมหนูมันแบบมัน restart บ่อยจังอะ
มันร้อนไหม
หรือว่าพอหนูเปิดทั้งวัน เกี่ยวปะ
เออนั่นแหละมันสมควรแล้วแหละมันร้อน
ก็หนูก็นั่งหน้าจอคอมทั้งวันอะ
นี่ไม่มีอะไรทำนะ
ไม่กลางคืนไม่ แต่กลางคืนก็คือ ปิดแบบเที่ยงคืนอะ
แล้วจะเปิดไว้ทำไมวะทั้งวัน
ปิด ปิดปิดเที่ยงคืนก็คือหนูนั่งหน้าจอคอมประมาณบ่ายโมงถึงเนี่ยถึงเที่ยงคืนอะ
ทำไมนั่งขนาด ที่บ้านไม่มีใครอยู่
มันน่าจะเก่าด้วยละมั้ง อุ้ยนานแล้วนะ6 ปี เก่าปะ เก่าใช่ไหมโอเคมันเป็นเรื่องปกติของมันใช่ปะ อืมโอเค อืมมันคือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
อะไรกันแน่วะเดี๋ยวโน้ตบุ๊กเดี๋ยวว่าอะไร
คอม คอมคอม
ลง Windows ใหม่อย่างนั้นนะ
อืม แคปให้ดู บางทีมันก็ขึ้นแบบนี้
อ่ะ7/3มา9/5มา13/35 21/63 37/99ใครมองเลขชุดนี้ออกมั่ง พยายามมองนะเพราะว่ายังไงก็ต้องเจออยู่แล้วนะ
แป๊บนึงนะขอเขียนก่อน ส่วนสามเก้าส่วน
อันนี้มันมีการอัปเดตคอมเนี่ยติ๊กมันเลยจะรี
หนูต้องไปทำอะไรมันอ่ะหนูต้องกดอัปเดตเหรอ
มันอัปเดตเสร็จแล้วมันถึงรีเนี่ย search ใน Google แล้วกัน
โอเค
มาใคร มองออกมั่ง
อ๋อมันเริ่มออก
นะมองให้เห็นมองให้เห็น ให้เวลาอีก1 นาที
ข้างล่างมองออกแล้วข้างล่างมองออกแล้ว
มันไม่ได้เพิ่มแบบกระโชกโฮกฮากใช่ไหม
อ๋อ ข้างบนอ่ะ
อ่ะ แยกกันมองข้อนี้ข้างบนกับข้างล่างเอาข้างบนก่อนจาก7มา9เพิ่มเท่าไหร่
สอง บวกสอง
9มา13เพิ่มเท่าไหร่
เพิ่มบวกสี่
13มา21เพิ่มเท่าไหร่
เพิ่มแปด
8จาก21มา10นี้เพิ่ม16ถ้าใครยังมองไม่ออกชั้นที่2เลย ชั้นที่2ถ้าใครยังมองไม่ออกนะ2มา4เพิ่มด้วยการคูณเลย
คูณสอง
4มา8เพิ่มด้วยการคูณเลย8มา16เพิ่มด้วยการคูณเลย แสดงว่า16มาตัวเนี้ยตัวที่เราจะรู้ว่าบวกเท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องคูณ2ถูกไหม เพราะฉะนั้น16คูณ2เราจะได้ตัวนี้ละ ว่ามันจะบวกเท่าไหร่ บวก32เนี่ยเจี๊ยบตอบ เพราะฉะนั้น37บวก32ตัวบนได้อะไร
69
ต่อมาดูตัวล่าง จาก5ไอจาก3ไป15ดูดิ ว่าไง มาเจี๊ยบบอกบวก12 15ไป35บวก
20
20 35มา63ต้องคิดไวๆนะเวลาไปอยู่ในห้องสอบอะ
มาคนละทางอีกแล้วอ่ะ
แล้วพอคิดไวก็ต้องคิดให้ถูกด้วยนะเจี๊ยบเอาไหม
จะถูกไหมเนี่ย
ยิบอะไร แล้วก็อะไร อะไรเร็ว เฮ้ย36เทียบ36แล้วตัวนี้จะบวกเข้าเท่าไหร่อยากรู้ มาดูอีกชั้นหนึ่ง12มา20บวกเข้าได้เลย8 20มา28บวกได้เลย เห็นภาพหรือยัง บวก8เพราะงั้นอันนี้ก็ต้องบวกด้วย8 36บวก8เป็นเท่าไหร่36บวก8เป็นเท่าไหร่เอาใหม่
44
44เพราะฉะนั้นจาก99บวกเข้าไป44ตอบ100เท่าไหร่ ก็เนี่ยเวลาถมมันเนี่ย ให้มันเป็น1มันก็เป็น100แล้วใช่ไหมอันนี้ก็เหลือ43
โอ้ย
ตอบ
ถูกด้วยอ่ะแต่คิดคนละอย่างอ่ะ
มาดูติ๊กคิดยังไง
ข้างล่างหนูคิดเป็น3มันเกิดจาก1คูณ3
3เกิดจาก1คูณ3
15เกิดจาก3คูณ5
3 คูณ
คือมันจะเพิ่มทีละ2อ่ะ
อันนี้
5คูณ7
เห็นไหมมันออกได้หลายทาง
7คูณ9 9คูณ11
13คูณอะไร
13คูณ11ได้ถูกต้องเขียนว่า11คูณ 13 จะได้ไม่งง
อ๋อ 11คูณ 13โทษ11คูณ 13
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้
เพราะมันเหมือนมันมีรูปแบบของมันถูกไหม
มันเป็น บางชุดมันก็ใช้รูปแบบเขาเรียกไงบางชุดก็มีหลายรูปแบบไงไม่จำเป็นต้องมีวิธีเดียว
อือฮึ
มองให้ออก ไม่ว่าจะมองวิธีไหนก็ สุดท้ายได้คำตอบเหมือนกัน ต่อนะ อันนี้คือแบบหลายชั้นหรือว่าแบบผสมนะ ต่อมาเราจะเป็นแบบอนุกรมแบบกฎเกณฑ์เฉพาะ กฎเกณฑ์เฉพาะก็จะมีเกณฑ์ของมันแต่ละอย่างมองเกณฑ์มันให้ออก ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาให้
อะไรนะเป็น
เดี๋ยวเขาผ่อนให้
อะไรนะ
ผ่อนให้
ไม่ต้อง
แล้วเขาตอบมาว่าไง
อ่ะก็ ไปอ่านดู
ใส่ร้ายกู พี่สาใส่ร้ายพี่นะ ทำไมไม่เปิดไมค์อะถึงพิมพ์มา
อืมใช่
เขาตอบมาที่ป้าไม่ตอบอ่ะ
เขาว่า นี่
ถูกปะวะ
อะไรนะ อะไรนะ
ไปกองใจที่ทำไม
อืมเขาบอกใครเป็นใหญ่ อันนี้จะเป็นกฎเกณฑ์ของมันนะกฎเกณฑ์เฉพาะเลย